ท่านผู้ฟังครับเรามีข่าวดีก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่ มีภาพของการ เรื่องของการ มีการ state quarantine นะครับ เรื่องของการคอร์รัปชันนะซึ่งหากโรงแรมยอมจ่ายเงินให้เป็นค่าดำเนินการในอัตรา 40% ของค่าหัวที่รัฐบาลนั้นจ่ายให้อยู่ที่รายละ 1,000 บาทต่อคนต่อวันในการ กักกันดูแลนี่นะครับสำหรับผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ ก็จะมีการประสานเพื่อให้ได้รับการคัดเลือกแล้วก็มีการเรียกรับเงินที่จะเสนอตัวให้โรงแรมเป็นสถานที่กักตัวคนไทย หรือเรียกอีกอย่างก็คือว่าหักหัวคิว ข่าวอย่างนี้นะฮะก็ไปเข้าสู่หูของนายกนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้มีการสั่งให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ให้ดำเนินการทางกฎหมายกับขบวนการแอบอ้างเรียกเก็บเงินลักษณะค่าหัวคิว แก่ผู้ประกอบการโรงแรมที่ประสงค์จะเสนอให้ใช้สถานที่สำหรับเป็น state quarantine ตามที่มีการเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ นายกบอกนะครับบอกว่ายืนยันจะไม่ปล่อยให้มีการกระทำดังกล่าวอย่างเด็ดขาดและก็จะใช้กฎหมายลงโทษอย่างเข้มงวดหากผู้ใดพบมีผู้กระทำผิดหรือแอบอ้าง เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ประชาชนกำลังประสบกับปัญหาผลกระทบ ไม่ควรที่จะมีผู้ใดมาใช้ความเดือดร้อนของประชาชนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ไม่ว่าจะในลักษณะใดก็ตาม เดี๋ยวช่วงที่2นะครับเราจะมาคุยกับคุณสวัสดิ์ อีกมุมหนึ่งก็เห็น อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะชื่อนี้ถ้าบอกไปคุ้นหูแน่นอน คุณวัฒนาอัศวเหมนะฮะก็หลบหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศในคดีทุจริตคลองด่านหลายสิบปี ล่าสุดก็ได้ทำหนังสือนะฮะออกมาใช้ชื่อว่าเปิดหัวใจลูกผู้ชายที่ชื่อวัฒนาอัศวเหม เนื้อหาใจความมีทั้งหมดประมาณ32หน้า นะหลักๆก็จะมีในเรื่องรายละเอียดที่จะชี้แจงเกี่ยวกับคดี ฉ้อโกงการจัดซื้อที่ดินคลองด่านสมุทรปราการเนื้อที่รวม 1,900 ไร่มูลค่า 1.9 พันล้าน เพื่อก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านโดยที่ดินนั้นเป็นคลองถนนสาธารณะและป่าชายเลนและรวมถึงมีเรื่องของการฉ้อโกงสัญญาก่อสร้างมูลค่า 2.3 หมื่นล้านบาท คุณรัตนาได้มีการเกริ่นนำในหนังสือนะครับหลักใหญ่ใจความบอกว่า ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณประชาชน ที่รักความเป็นธรรมทุกคน ที่ยังรักและเป็นห่วงผมมีสื่อและประชาชนส่งจดหมายถึงผมมากมายอยากให้ผมออกมาเปิดเผยความจริงที่เกิดขึ้นในคดีคลองด่านเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาได้รับข้อมูลข่าวสารเพียงฝ่ายเดียว ตนยังไม่เคยได้ยินความจริงนะฮะว่า ฝ่ายเขาจะได้ยินความจริงจากผมแม้แต่ครั้งเดียว ในวันนี้ผมอายุ 85 ปีแล้ว ไม่อยากจากโลกนี้ไปและยังคงทิ้งตราบาปไว้ให้กับลูกหลานและวงตระกูล ดังนั้นเมื่อปัจจุบันมีข้อมูลใหม่ๆเปิดเผยมามากมาย ผมเองก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาว่ากันถ้าผมผิดผมพร้อมจะให้ดำเนินคดีและผมจะไม่หนีอีกต่อไป เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับในมุมมองของคุณสวัสดิ์คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับตอนนี้คุณสวัสดิ์อยู่กับเรานะครับคุณสวัสดิ์ครับเช้านี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเมื่อวานนี้เองมีข่าวดีนะครับเรื่องผู้ติดเชื้อก็อยู่ในตัวเลขหลักเดียวแค่3รายเท่านั้นเองและยังคงเหลือรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล68คนในขณะเดียวกันนะครับก็มีข่าวไม่ดีคู่ขนานมาด้วยมีกรณีของการหักหัวคิวนะฮะของโรงแรมที่จะต้องถูกหักถ้ายอมให้ดำเนินการให้คนที่กลับจากต่างประเทศเป็นสถานที่กักตัวนี่นะครับที่เราเรียกว่า State Quarantine เขามีการเรียกรับเงินกันอยู่ที่ 40% นะครับของค่าหัวรัฐบาลนั้นจ่ายให้รายละ 1,000 บาทต่อคนต่อวันเรื่องนี้ก็ไปเข้าหูท่านนายกเมื่อวานครับท่านเองก็ออกมาแล้วนะครับบอกว่ายืนยันจะไม่ปล่อยให้มีการกระทำการอย่างนี้อย่างเด็ดขาดได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้กฎหมายลงโทษอย่างเข้มงวดหากพบผู้มีกระทำความผิดจริงคุณสวัสดิ์คิดเห็นยังไงครับข่าวอย่างนี้
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าทุเรศเนี่ยนะฮะสำหรับคนที่ ทำในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นน่าทุเรศน่าสังเวชมากนะครับ
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยนะฮะทุกอย่างเนี่ยนะครับที่รัฐบาลช่วยเนี่ยนะครับก็คือเงินภาษีของรัฐทั้งนั้น
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะอย่างที่ผมพูดนะครับว่าพวกเราเนี่ยนะรัฐบาลตั้งแต่ในอดีตเนี่ยนะฮะไม่เคยแก้ปัญหานี้เลยก็คือไอ้หน้าที่พลเมืองทุกคนจะต้องกรอกเนี่ยนะฮะ ข้อมูลเนี่ยนะตอนนี้มีคอมพิวเตอร์มาตั้งนานแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ทำกัน
ครับ
ถูกไหมครับกรอกเนี่ยนะว่าโอเค ตัวเองทำงานยังไงแบบอยู่ที่ไหน ตำแหน่งอะไรต้องบอกหมดใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างที่ผมพูดเนี่ยนะฮะผมบอกอยากให้ทำเร็วที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือเนี่ยนะ ทำให้คนไทยเนี่ยนะเริ่มต้นจากผ้าขาวกันสักทีหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมครับ
เรื่องภาษี
เรื่องอภัยโทษภาษีแต่ว่าไม่ใช่อภัยโทษฟรีๆแต่ว่าแล้วก็ออกกติกาใหม่เนี่ยนะทุกคนจะต้องเนี่ยนะรู้จักหน้าที่พลเมืองแบบฟอร์มต่างๆของรัฐจะต้องกรอกให้ดีต้องทำให้ดีให้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ
อย่างวันนี้เนี่ยนะฮะคนเห็นเยอะเห็นข่าวบางข่าวถึงแม้ว่าเป็นหนึ่งในล้านเนี่ยนะหรือว่าหนึ่งในหมื่นในแสนเนี่ยนะครับที่ไม่ได้เงินนั้นเนื่องจากว่า ไม่เข้าใจที่จะกรอก
ครับ
ถูกไหมครับแต่ว่ามันก็มีปัญหาที่ออกมาเนี่ยนะมันก็จะทำลายเนี่ยนะฮะ
ภาพลักษณ์รัฐบาลนะครับ
ความน่าเชื่อถือของรัฐ
ครับ
ถูกไหมครับ
ฮะ
ผมอยากจะให้ทำอันนี้มากเลยอย่างที่ผมทำเนี่ยนะพูดมาเป็นร้อยครั้งแล้วเนี่ยนะครับ ผมแก้กฎหมายล้มละลายจากการทำธุรกิจเจ๊งเนี่ยนะครับเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แค่3 ปี
ครับ
ใช่ไหมให้แบงก์ตรวจสอบบัญชีหมดเลยเนี่ยนะครับถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าหากว่ามีการคอร์รัปชันจากในแบงก์เนี่ยนะฮะ จากผมเนี่ยนะฮะ จากลูกหนี้เนี่ยนะก็ติดคุก
ครับ
ถูกไหมครับไอ้เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะผมรำคาญเต็มทีแม้กระทั่งเนี่ยนะองค์กรไม่ใหญ่เล็กๆอย่างนี้เนี่ยนะฮะก็ยังโกงกันเลย
อ่าครับ
แต่ความที่รัฐเนี่ยนะเรื่องไอ้โรคโควิดมันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะกระทันหันและฉับพลันเนี่ยนะครับ ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าคนที่มาอพยพมาเนี่ยนะไม่ใช่ว่าถังแตก 100% เขาก็เป็น
ครับ
วันละพันเนี่ยนะอยู่โรงแรมอะไรนี่นะมันก็ดีขึ้นใช่ไหมฮะเขาก็ยอมจ่ายแต่ความที่เราไม่มีข้อมูลเหล่านี้ทำไม่ทัน
ครับ อ่าครับ
ถูกไหมครับกลับเข้ามาก็กักตัวเลยเนี่ยนะแล้วก็เป็นรายจ่ายของรัฐ
ครับ
ทั้งอาหารการกินเนี่ยนะทุกอย่างใช่ไหมครับ
ครับ
แต่บางคนที่มีเงินไม่ใช่ว่าคนไปเรียนเมืองนอกเนี่ย ไปอยู่เมืองนอกเนี่ยนะเป็นกระจอกทุกคน บางคนอาจจะไปทำงานใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้จนแบบที่เรียกว่า มากเลย
อืม
ใช่ไหมกัก 14 วันเนี่ยนะฮะแล้วเป็นไงครับก็
ครับ
14,000
ครับ 14,000ครับ
แต่คนที่มีเงินเนี่ยนะกูจ่ายได้ถูกไหมครับ
อ่าครับ
อันนี้เนี่ยเป็น ไอ้นโยบายนี้เนี่ยก็ดีเนี่ยนะโรงแรมไม่ต้องชัตดาวน์ 100% เนี่ยนะก็ยังมีพนักงานทำงานบ้าง
ครับได้เงินดีกว่าไม่ได้เงินเลยครับครับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาอาจจะมีปัญหาเนี่ยนะฮะไอตอนที่ โรคโควิดซาไปเนี่ยนะดีขึ้นเนี่ยนะครับเขาเปิดใหม่เขาต้องใช้งบอีกก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับมาเนี่ยนะฮะ ฉีดไล่เชื้อเนี่ยนะครับในโรงแรมเผลอๆจะต้องเปลี่ยนเนี่ยนะผ้าปูที่นอนอะไรหมดเลย
ครับ มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นพวกนี้ครับ
ใช่ผมก็เห็นใจนะครับ ถูกไหมฮะ
ครับ
ไอ เฉพาะเรื่องโควิดเนี่ยนะฮะ รัฐบาลไหนในโลกนี้ก็ปวดกระบาล เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าเนี่ยนะฮะสายการบินทั้งโลกเขาเจ๊ง
ครับ
ไอสายการบินเนี่ยนะฮะก็นำนักธุรกิจเนี่ยนะนักท่องเที่ยวมาทั่วโลกหมดเลยเนี่ยนะฮะ จะมาคนไทยก็ไปเที่ยวยุโรปกันมีเงินแต่ว่ามันเฉพาะท่องเที่ยวเนี่ยนะมันมีอุตสาหกรรมในธุรกิจเนี่ยนะที่เกี่ยวเนื่องด้วยเยอะมากเลย
อย่างบริการรถเช่าอย่างเฮิร์ตที่เป็นเจ้าใหญ่นี่ก็กำลังจะยื่นล้มละลายนะครับคุณสวัสดิ์
ครับใช่ไหมฮะแม้กระทั่งเนี่ยนะฮะภัตตาคารเล็กๆเนี่ยนะแผงลอยเนี่ยนะ street walk เนี่ยนะฮะ
อ่า
ถูกไหมครับถ้าเราไปดูเนี่ยนะฮะที่ ที่ราชดำเนินนะฮะ
ครับ
ไอ้ถนนดินสอใช่ไหมฮะ
อ่า
ถ้าทำ street walk ดีๆสวยๆเนี่ยนะครับคนเขาจะมาเที่ยวชมเลย
อืมครับ
แม้กระทั่งที่พัฒน์พงษ์เนี่ยนะจัดระเบียบให้มันดีเนี่ยนะทั้งประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นสามย่านและเยาวราชเนี่ยนะจัดให้ดีเนี่ยนะครับมันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ช้อปปิ้งมนุษย์เนี่ยนะเขาต้องกินการกินของอร่อยไม่ได้กินของแพง
อ่าครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเศรษฐีที่ไปเที่ยวกันเยอะแยะที่เมืองนอกเนี่ยนะฮะมันก็ซื้ออะไรกินแฮมเบอร์เกอร์
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าถ้าอิตาลีเนี่ยนะก็ดีหน่อยเพราะอาหารนี่นะสปาเกตตี้อะไรเนี่ยเขาก็ที่ร้านค้า
ฮะ ก็เปลี่ยน
ใช่ไหมฮะ
สปาเกตตี้กับพิซซ่านะครับพวกนี้
ใช่ครับถ้าคุณไปเที่ยวโรมเนี่ยนะ
ครับ
Spanish Steps เนี่ยนะมิลานเต็มไปหมดเลยแล้วก็บรรยากาศดีด้วย
ครับคุณสวัสดิ์ประเมินยังไงครับการท่องเที่ยวที่คนจะเดินทางไปมาหาสู่กันจะกลับมาใช้เวลาหลายปีไหมครับ
นะฮะ อ๋อหลายปีครับตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีนเนี่ยนะฉีดป้องกันนะเมื่อกี้เพิ่งดูข่าวเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าเนี่ยนะฮะสถาบันไทยเนี่ยนะแพทย์ไทยเนี่ยนะฮะเพิ่งวิจัยเนี่ยฉีดลิงไปเนี่ยนะฮะและกว่าจะฉีดคนเนี่ย
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเริ่มฉีดคนเนี่ยนะฮะ เห็นว่า18คนนะฮะแต่ว่ากว่าจะได้ผลเนี่ยนะฮะก็อีก1
ครับ
ปีแค่นี้เนี่ยนะฮะผมก็ปวด
หนึ่งปีครับ ปี
หัวแทนเนี่ยนะผู้นำในโลกนี้ทุกคนเลยนะหลังจากเดือน6แล้วเนี่ยนะเราจะเอาเงินที่ไหนมาแจกอีก
อ่าครับ อันนี้สำคัญกว่า
ถูกไหมครับเวลานี้เนี่ยนะภัตตาคารร้านค้าที่เปิดได้จากรับได้50คนเนี่ยนะเหลือ15คน
ครับหายไปมากกว่าครึ่งนะฮะคุณสวัสดิ์
แล้วเวลานี้ ใช่ครับ
ครับ
นะฮะทีนี้มันไม่ใช่ new normal แล้วมันเป็น abnormal ผิดปกติของมนุษย์แล้วนะฮะกลับเข้าไปต้องล้างมือต้องอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะ
อ่าครับ
แม้กระทั่งเนี่ยนะไอ้แมสที่คุณใส่เนี่ยนะครับถ้ามันตกลงมาเอามือจับเนี่ยตามหลักแพทย์แล้วคุณต้องไปล้างมืออีกนะเพราะว่าข้างนอกนี่มันเชื้อโรค
ใช่เป็นเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นครับครับ
ใช่ครับวันนี้กระเป๋าผมเนี่ยนะต้องพกเจล
อ่า อ๋อไว้ล้างมือไว้ทำความสะอาดครับ
ใช่ครับ ถูกไหมแม้กระทั่งรถส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะ เวลาเปิดประตูเนี่ยนะฮะแหมคนยามของผมก็เปิดให้ไม่รู้ไปติดต่อใครมาหากูต้องมาฉีดอีก
อ่าครับ ไม่มีใครไว้ใจใครครับตอนนี้ครับ
ถูกไหมครับ ใช่มันไม่ใช่นี่นะวิถีทางชีวิตใหม่แล้วมันมีวิถีทางชีวิตเนี่ยที่ผิดปกติของมนุษย์
ครับครับ
วันนี้เนี่ยนะผมเห็นใจเนี่ยนะฮะเวลานี้ไม่มีใครนะผู้เชี่ยวชาญคนไหนจะบอกเราจะแก้ปัญหาเนี่ยนะคนตกงานคนว่างงานเนี่ยนะฮะ มันจะทำยังไง
อันนี้สำคัญที่สุดนะฮะครับ
อันนี้สำคัญที่สุดนะฮะ
ครับ
อย่างตอนเช้าเนี่ยนะอ่านข่าวก็ปวดดูข่าวก็ปวดหัวแล้วแม่ค้าคนหนึ่งที่ชลบุรี
ฮะ
นะเป็นไม้เป็นอะไรเนี่ยนะฮะอยู่คนเดียวขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
นะฮะกรอกข้อมูลไม่ถูกก็มาด่ารัฐบาลหมดเลย
อ๋อครับอืม
นะฮะ ด่าทั้งอบตอบจเนี่ยนะหมดเลย เราก็เห็นใจนะฮะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยนะฮะสภาพแล้วนั่นนะสิ่งที่เขา
ครับ
วิธีที่เขาพูดเนี่ยนะเขาไม่รู้เราจะกรอกข้อมูลยังไง
อ่าครับ
เขาก็ไปหาศูนย์กลางของอบตเนี่ยนะคำตอบก็ไม่ได้อีก เขาก็เลยมาด่า
อืม ครับ
เราก็เห็นใจถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้เราต้องมาดูที่ต้นเหตุเลยความที่เราไม่มีระบบและคนไทยไม่รู้จักเนี่ยนะฮะหน้าที่พลเมืองนะฮะแล้วก็เราต้องรู้จักแต่สิทธิ
อืม
เราโทษได้ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งคือระบบของรัฐ
ต้อง
อย่างที่ผมมานะเรื่อง
เข้าถึงมากกว่านี้นะครับครับ
อภัยโทษภาษีเนี่ยนะช่วยได้มากที่สุด ถูกไหมครับแล้วก็บทลงโทษต่อไปถ้าภายใน90วันเนี่ยนะไม่มาดีแคร์ภาษีเนี่ยนะกูจะพิมพ์ธนบัตรใหม่ยกเลิกธนบัตรเก่า
แล้วต้องรัฐบาลต้องศึกษาและทำทันทีด้วยนะครับเพราะเป็นสิ่งสำคัญจริงๆครับเรื่องนี้
ทำทันทีเลยเนี่ยนะและคนที่คอร์รัปชันไปอยู่เมืองนอกเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้เอาเงินกลับมาทั้งหมดนะแล้วไม่ใช่ว่าคอร์รัปชันอย่างเดียวเงินธุรกิจเนี่ยนะก็เหมือนกันเพราะว่าเวลานี้คนทั้งโลกนี่ตีความเก่งมากเราไปทำธุรกิจเมืองนอกได้เงินกันนะฮะเราเสียภาษีเมืองนอกถูกต้องแล้วโอนกลับมาเผลอๆเนี่ยนะเขาก็ตีความว่ามึงต้องเสียภาษีอีก
ครับ อ๋อใช่ครับอันนี้
กูก็ไม่โอนเข้ามา
ครับ ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็ปัญหามันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะปัญหาฟอกเงินเป็นคดียาแบงติดคุกหมด
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะประเทศที่ happy ที่สุดก็คือสิงคโปร์ ใช่ไหมฮะสวิตเซอร์แลนด์
เพราะอะไรฮะ
ก็ เขาไม่เปิดเผยข้อมูล ลูกค้านี่ในแบงก์อ่ะ
ผู้ฝากเงินนะครับครับ
ประเด็นนี้เงินคอร์รัปชันเนี่ยนะทั้งโลกเลยนะไปอยู่ที่นะฮะไปอยู่ฟิลิปไปอยู่เนี่ยนะสิงคโปร์กับเคแมน
เกาะเคแมนครับ
นะฮะ กับ ใช่ไหมที่สวิตเซอร์แลนด์
อ่า
เพราะงั้นเนี่ยนะวันนี้เนี่ยรัฐบาลต้องทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะเริ่มต้นจากผ้าขาวและคนจะรู้จักหน้าที่พลเมืองพอเกิดปัญหาพบกดไปพบรู้ทันทีเลยคนตกงานเท่าไหร่รายได้ของเกษตรกรนี่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แต่เวลานี้เนี่ยนะมันไม่มีใช่ไหมปัญหานี้คุณคิดดูดิอเมริกาเขาก็ใช้กฎหมายฉบับนี้เขาจ่ายเฉพาะคนที่อยู่ในทะเบียนไม่ว่าจะเสียภาษีหรือประกันสังคม
ครับอืม ฮะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมสงสารรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
ครับ
มากนะฮะไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวผมว่าเนี่ยนะประเทศที่ด้อยพัฒนากำลังพัฒนายังไม่ถึงระบบนี้เนี่ยนะก็มันจะเกิดปัญหาทางปกครองทางบ้านเมือง
ครับ อ่า
ใช่ไหมครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะฮะว่า อย่างที่ผมพูดเนี่ยนะเวลานี้อเมริกาตกงานไปกัน40 ล้านคนแล้วคุณคิดว่าโควิดนี่หายไปก็จริงจะไม่มีวัคซีนอะไรจะเกิดขึ้น
ครับอันนี้สำคัญที่สุดมีอีกมุมนึงครับคุณสวัสดิ์ครับเป็นข่าวที่
นะ
หลายคนก็ให้ความสนใจนะฮะห่างหายไปจากการหนีคดีไปหลายสิบปีอยู่ต่างประเทศนะฮะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณวัฒนาอัศวเหมนะครับก็ออกหนังสือขึ้นมาชื่อว่าเปิดหัวใจลูกผู้ชายที่ชื่อวัฒนาอัศวเหมท่านเขียนว่าอย่างนี้ครับในวันนี้ผมมีอายุ 85 ปีเศษไม่อยากจากโลกนี้ไปและยังคงทิ้งตราบาปไว้ให้กับลูกหลานและวงตระกูลดังนั้นเมื่อปัจจุบันมีข้อมูลใหม่ๆเปิดเผยออกมามากมายผม พร้อมที่จะสู้คดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเอาข้อเท็จจริงมาว่ากันถ้าผมผิดผมพร้อมจะถูกดำเนินคดีและผมจะไม่หนีอีกต่อไปอันนี้เป็นคดีการทุจริตที่คลองด่านมูลค่ามากกว่า 30,000 ล้านบาทนะคุณสวัสดิ์คิดยังไงครับเรื่องนี้นักการเมือง
อันนี้มูลค่าของโครงการ 30,000 ล้านแต่ว่ามีหลายบริษัทที่เกี่ยวข้องอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะวันนี้ผมก็เห็นใจพี่วัดนะฮะเรารู้จักกันมานานแล้วหลายสิบปี
ครับ
ใช่ไหมฮะ ไอตอนที่หนีไปเนี่ยนะฮะท่านอาจจะโอเค อายุประมาณ60เศษๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะฮะโอเคก็หนีไปอยู่เขมรลาวเนี่ยนะครับเวียดนามบ้าง
ครับ
นะฮะคิดว่าตอนหลังเนี่ยนะท่านก็คงจะมีกรณีพิเศษไม่พิเศษหรอกอาจจะทำได้เนี่ยนะฮะเพราะเวลานี้เนี่ยนะใครมีเงินก็ทำได้นะฮะอาจจะถือพาสปอร์ตประเทศอื่นเนี่ยนะฮะไปเที่ยวประเทศอื่นแต่ว่าบ้านเกิดเมืองนอนก็คือบ้านอยากจะกลับบ้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลานี้พี่วัดอายุ85แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคือบั้นปลายของชีวิตเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยนะคนที่เกิดแผ่นดินไหนเขาก็อยากจะกลับไปตายที่แผ่นดินนั้น
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราก็มีวัฒนธรรมเนี่ยนะไม่ว่าทั่วโลกเลยระบบการศาลเขามีข้อยกเว้นเนี่ยนะ85เนี่ยนะฮะอย่างกลับมาเนี่ยนะตัดสินเนี่ยนะฮะลงโทษเนี่ยนะไม่กี่วันไม่กี่เดือนท่านก็ออกมาแล้ว
ครับ ครับ
ถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยนะฮะบางคนไม่เข้าใจเนี่ยนะคิดว่าไปเนี่ยนะจะมีความสุข ใช่ไหมหนีคดีเนี่ยนะครับถึงมีเงินก็ไม่มีความสุขแล้วครับ
ไปอยู่บ้านเขาเมืองเขานะครับครับ
ครับโอเคผมยกตัวอย่างผมขอโทษด้วยนะครับ
ฮะ
อย่างพี่ป๊อของผมเนี่ยนะฮะเวลาหนีไปผมก็ไปหาพี่ป๊อเนี่ยนะฮะไปเยี่ยมเยียนกันที่เนี่ยนะเขมรทั้งเวียดนาม
ครับ อืม
นะฮะแต่ว่าไม่มีความสุขเลย
โอ้ครับครับ
ถูกไหมครับแล้วก็โอเคกลับมาใช้ชีวิตไม่นานเท่าไหร่ท่านก็ ได้อภัยโทษออกมา
มาใช้ชีวิตบั้นปลายที่บ้านนะครับ
นะตามกฎหมายทั้งโลกก็จะมีอายุเกิน
อ๋อ ครับ
ถูกไหมเวลานี้เนี่ยนะพี่วัดเนี่ยนะถึงจะเข้ามาตอนนี้ก็เกินอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมว่าพี่วัดได้คิดถูกต้องแล้วล่ะ
ครับ ถ้ามองกรณีอย่างนี้คุณสวัสดิ์ครับนักการเมืองเอง ทำไมเราได้เห็นนะครับคนที่มีอำนาจมีบารมีมากมายอยู่ใกล้ชิดกับงบประมาณลงท้ายด้วยการคอร์รัปชันทั้งหมดคุณสวัสดิ์คิดยังไงครับเรื่องนี้
อย่างที่ผมพูดเนี่ยนะมนุษย์นี่เนี่ยนะมีอยู่สองอารมณ์นะฮะโลภกับกลัว greed and fear
อ่า
นะฮะโลภอยากได้ตังค์เยอะๆใช่ไหมฮะแต่เกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยแล้วก็กลัวก็หนี
ครับ
ถูกไหมครับยังดีนะครับที่คิดเนี่ยนะได้แค่หนีถ้าฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นไงครับ
อ่าครับ
นะอย่างที่ตราบาปเนี่ยนะจะทิ้งไว้ลูกหลานเลยเพราะไม่มีใครแก้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็คือสารภาพโดยทางนี้ พฤตินัยไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่วัดวันนี้กลับมาเนี่ยนะฮะ ก็มาเถอะใช่ไหมฮะเพราะว่าคดีนี้เนี่ยนะไม่ใช่เนี่ยนะฮะท่านวัดพี่วัดคนเดียวคนมันต้องหลายบริษัทที่เกี่ยวข้อง
มันเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดหลายบริษัทครับอันนี้ครับ
ใช่ครับ
ครับ
และที่ดินแปลงนี้เนี่ย
น่าสนใจนะครับคำถามนี้
อันนี้เนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าแล้วผมก็ทำเป็นคนแรกเลยเรื่องรถไฟเนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะผมให้คุณโยธินเนี่ยนะดูแล้ว
ครับ
นะผมจ้างเนี่ยทรานสมาร์กเนี่ยนะครับมาทำฟิสเนี่ยนะทั้งประเทศไทยเลยทั้ง cargo นะและ passenger
ครับ
ถูกไหมครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะไอ้ตัวนี้เนี่ยนะไม่ไอ้รถไฟเนี่ยนะไม่ใช่กำไรเนี่ยนะที่ค่าตั๋ว
ครับ
แต่กำไรที่ property อสังหาริมทรัพย์
อืมอันนี้ชัดเจนนะเราต้องเห็นชัดเจน
อันนี้ชัดเจนวันนี้เนี่ยนะ
ครับ
ผมยังกุ้มใจเลยไอ้3สถานี9สถานีของมึงเนี่ยนะอยู่ที่ไหนวะ
ทุกวันนี้ยังไม่เปิดออกมานะครับ
แล้วที่ทั้งสถานีแต่คนที่รู้แม่งไปซื้อที่หมดเหรอ
อ่าครับ ครับ
ถูกไหมครับไอ้รถไฟเนี่ยนะทั่วประเทศไทยเนี่ยนะ มันจะเป็นการเนี่ยนะสร้างฐานเนี่ยนะฮะความเสมอภาคของคนเนี่ยนะในชาติ
ลดความเหลื่อมล้ำด้วยนะครับเรื่องนี้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่างที่ผมพูดไม่มีผู้นำในโลกคนไหนทำให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยนะรวยเท่ากันรวยพร้อมกันไม่มีแต่ว่าอยู่ดีกินดี
ครับ อันนี้ทำได้
อันนี้ทำได้ครับ
ครับ
นะผมยกเนี่ยนะ ผมรำคาญมากเนี่ยนะผมพูดไปแล้วเนี่ยนะคนผู้ท่านผู้ฟังอาจจะผมนี่ขี้คุยผมทำมา40 ปีแล้วฟิสผมก็ให้คุณโยธินไปดู
ครับเห็นครับอันนี้
นะ เสร็จแล้วผมก็ทำเรื่องบนรถไฟเนี่ยนะฮะว่าโอเคผมขอเช่าร้าง
ครับเอาโบกี้มาวิ่งด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ส่งสินค้าด้วยนะผมเริ่มไม่จะทำเนี่ยนะ
ครับ
ค่าขนส่งชายฝั่ง
ครับ
นะครับเพราะว่า แหลมทองของเราเนี่ยนะเยื้องจากตะวันออกไปนิดเดียวเนี่ยนะก็ไปทางใต้แล้ว
เดินทางทางทะเลก็ไกลด้วยแต่ว่าเวลาไม่พอคุณสวัสดิ์ครับเราจะยกยอดไปคุยกันในสัปดาห์หน้าได้ไหมครับเรื่องนี้น่าสนใจ
โอเคครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณผู้ฟังครับเวลาไม่พอครับสิ่งต่างๆที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงการจ้างงานการสร้างเมืองหมายถึงตัวเลขทางเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะฮะเรื่องของรถไฟ
ครับ
เราจะยกยอดไปคุยในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เวลาหมดครับขอบพระคุณทุกการติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ